เราอยู่ในสถานที่สกายวอล์กแม่โกน จังหวัดตากอำเภอแม่สอด แล้วก็เป็นจังหวะที่มีคนรับอิสลามพอดี นะครับ แล้วบุคคลที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี้ก็ไม่ต้องให้ผมแนะนำอะไรมาก อาจารย์ชาลีฟวงศ์เสงี่ยมก็ วันนี้ได้มาเป็นสักขีพยานในการรับอิสลามของผู้หญิงท่านนี้ด้วยอาจารย์อยากจะพูดทักทายอะไรพี่น้องสักนิดนะครับ
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من.
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็จังหวะดีมากๆเลยอัลลอฮ์ให้นะครับ มาบรรยายที่แม่สอดจังหวัดตาก เมื่อคืนนี้ นะครับมาคุตบะห์นิกาห์ให้มุสลิมใหม่พี่น้องมุสลิมใหม่ท่านหนึ่งแล้วก็มีบรรยายไปในตัวในงานด้วย นะครับหลังจาก รับประทานอาหารกันเสร็จแล้วก็มีบรรยายศาสนาต่อ นะครับ วันนี้ก็ ทีมงานก็จัดทริปมาให้นะครับมาดูการสรรสร้างของอัลลอฮ์นะครับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็วันนี้ คือวันอาทิตย์ นะครับ เป็นวันอาทิตย์เมื่อวานบรรยายวันเสาร์ก็วันนี้วันเดียวเนี่ยก็มีผู้รับอิสลาม2คนแล้วคนนี้คนที่2ก่อนที่จะขึ้นมาบนเนี้ย ก็ระหว่างทางก็มีคนรับอิสลามเป็น1คนแล้วนะครับตอนนั่งอยู่บนรถด้วยกันกับคุณมูดี้ ก็อัลลอฮ์ให้มากๆเลยจังหวะแบบนี้หายากมากๆมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีคนรับอิสลามแบบภายในระยะเวลาสัก2ชั่วโมง นะครับติดต่อกันเลย2คน นะครับและขึ้นมาบนนี้นะครับอัลลอฮ์ก็ให้มีคนติดต่อมาขอรับอิสลามกับคุณมูดี้พอดีเลย ก็เลยอยู่ด้วยกันอีกพอดีเลยก็อัลฮัมดุลิลละห์ ก็เลยได้เป็นพยานแล้วก็มีพี่น้องร่วมนั่งฟังกันอยู่หลังกล้องนะก็อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ทรงเมตตามากๆนะครับมาดูความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ ยก นะครับกุรอานเรื่องภูเขาไปหลายบรรยายมากนะครับ ก็ได้มาเห็นภูเขาที่อัลลอฮ์ทรงสร้างมา มองเท่าไหร่ก็ถ้าไม่มีความรู้ก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่มันอยู่ใต้ดินมันจะเยอะกว่าสิ่งที่อยู่ขึ้นมาเหนือดิน ถูกไหมครับให้คนมองทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้มานั่งเอะใจอะไรหรอก ถูกไหมครับ วันจีบาละอัลตาดาที่เรายกกันอยู่ประจำที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่า ภูเขาเนี่ยอัลลอฮ์สร้างมันให้เหมือนหมุดปักเต็นท์ นะครับสิ่งที่อยู่ใต้ดินมันจะเยอะกว่าสิ่งที่อยู่เหนือพื้นดินที่เราเห็นเนี่ยสิ่งที่จมอยู่ใต้ดินมันเยอะมากกว่าเพื่อที่จะทำหน้าที่ทำให้ สร้างความนะครับมั่นคงให้กับผืนแผ่นดินที่อัลลอฮ์สร้างมาไม่ให้มันสั่นไหวเหมือนตะปูนะครับที่ตอกลงไปสิ่งที่ถูกตอกลงไปจะมีเยอะกว่าสิ่งที่อยู่เหนือขึ้นมา ท่านเนี่ยก็ได้อยู่ในที่ที่สูงพอสมควรนะครับแล้วก็ ติดกับชายเขตชายแดนพม่ามันถ้าจำไม่ผิดตะกี้ทหารบอกมีแม่น้ำอะไรกั้นขวางอยู่นะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์มีจังหวัดอะไรนะรับอิสลาม
นครศรีธรรมราชครับนครศรี
นครศรีธรรมราชก็แหลงใต้พอดีเลยตะกี้นะครับขอติดต่อมาขอรับอิสลาม ก็อัลฮัมดุลิลละห์เป็นความเมตตาของอัลเลาะห์มากวันนี้รับอิสลามไปคนที่2แล้ว
อัลฮัมดุลิล
นะครับก็ให้พี่น้อง ได้ขอบคุณอัลเลาะห์เยอะๆนะสำหรับผู้ที่เป็นมุสลิมเดิมที่อัลเลาะห์ให้อิสลามมาตั้งแต่เกิดกันอยู่แล้วเป็นมุสลิมกันตั้งแต่เกิดแล้วไม่ต้องดิ้นรนแสวงหาความจริงอะไรมาก นะครับให้เห็นคุณค่าของศาสนาที่อัลลอฮ์ให้มาว่ามีผู้คนหลั่งไหลมารับอิสลามกันจำนวนมากเนี่ยเขาศึกษาเขาพิสูจน์ความจริงเขาดูคลิปดูอะไร ศึกษาอยู่เป็นปีใช่ไหมคนนี้ประมาณ1 ปีใช่ไหมครับ
ประมาณปีครับผม
กว่าจะมารับอิสลามได้แต่เราเนี่ยเป็นมุสลิมตั้งแต่เกิดอยู่แล้วต้องเห็นคุณค่า นะครับเห็นคุณค่าให้มากๆเขาเนี่ยกราบไหว้สารพัดสิ่งแต่สุดท้ายเขาเพิ่งจะมาซึ้งว่าการมีพระผู้เป็นเจ้าผู้เดียวเนี่ยจบแล้ว มันสอดคล้องกับจิตสำนึกเบื้องลึกของเขาอยู่แล้ว นะครับเราเป็นมุสลิมเรามีอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวเนี่ยเราต้องเห็นคุณค่าตายไปแล้วเราจะไปไหนอัลลอฮ์บอกเอาไว้อย่างไรนะครับเรามีชีวิตบนโลกนี้เนี่ยเรามีชีวิตเพื่ออะไรเรามาอยู่บนนี้บนโลกนี้กันทำไม นะครับเรามาอยู่บนโลกนี้กันทำไมโลกนี้จะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราก็จากมันไปแล้ว นะครับมีสวรรค์นรกรออยู่ เราจะชมวิวสวยงามมีความสุขมากมายขนาดไหนดิ้นรนขึ้นกันมาที่สูงขนาดนี้นะครับมาเพื่อมาชมความสวยงามที่อัลลอฮ์สร้างสุดท้ายเราก็ต้องตายตายไปแล้วถ้ามันมีความไม่สวยงามรออยู่คือไฟนรกมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นโลกนี้จะสวยงามอย่างไรก็แล้วแต่ มันก็จะสอดคล้องกับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้อินนัดดุนยาฮุลวะตุลคอดิเราะห์แท้จริงโลกดุนยานั้นมันเขียวขจีนี่เขียวขจีใช่ไหมดูน่าดึงดูดสวยงาม วัลลอฮุมุสตัคลิฟุกุมฟีฮาวัลลอฮุมุสตัคลิฟุกุมฟีฮาอัลลอฮ์นั้นให้เจ้ามาอยู่บนโลกนี้เป็นตัวแทนของพระองค์ ฟะยังซุรอไกฟะตะมาลูนและอัลลอฮ์จะดูว่าพวกเจ้าจะทำอย่างไรกันบนโลกนี้โลกดุนยามันเขียวขจีมันสวยงามอย่างไรก็แล้วแต่อัลลอฮ์ให้เรามาเนี่ยอัลลอฮ์ให้มาแล้วอัลลอฮ์จะดูว่าเราจะทำอย่างไรลิยะบะลูวะกุมอายุกุมอะซะนูอามาลา นะครับอัลลอฮ์จะดูว่าพวกเจ้านั้น ใครในหมู่ของพวกเจ้าจะมีการงานที่ดียิ่งใครจะสอบผ่านใครจะสอบตกว่ากันง่ายๆ นะครับเพราะฉะนั้นมาอยู่บนโลกนี้มีเป้าหมายมาอยู่ในสนามสอบมาอยู่ในห้องสอบ เป็นมุสลิมอยู่แล้วรู้ข้อสอบอยู่แล้วเนี่ยทำข้อสอบให้ผ่านข้อสอบมีอะไรไปเรียนรู้ในกุรอานในสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับตาศาสนิกที่ไม่เคยรู้จักพระเจ้าที่แท้จริงมาก่อนดิ้นรนจนกระทั่งมารู้จักพระเจ้าที่แท้จริงจนได้แล้วมารับอิสลามในที่สุดนะครับเราเป็นมุสลิมตั้งแต่เกิดเนี่ย สำนึกในความเมตตาความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับก็ขอฝากสั้นๆเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ووافقني عملا صالحا. يا الله.